ด้วยสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งส่งผลให้ผลผลิตตกต่ำดังนั้นเพื่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆกรมพัฒนาที่ดินจึงได้เร่งดำเนินโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือแหล่งน้ำในแปลงเกษตรโดยกำหนดให้มีการสร้างแหล่งน้ำขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรในพื้นที่แปลงเกษตรโดยทางสถานีพัฒนาที่ดินแต่ละจังหวัดจะทำการสำรวจและรวบรวมรายชื่อเกษตรกรที่มีความต้องการสร้างสระน้ำในแปลงของตนหลังจากนั้นจะทำการคัดเลือกเกษตรกรและคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เกษตรกรประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในแปลงเกษตรของตน
เป็นพื้นที่ นอกเขตชลประทานนะคะเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะอาศัยน้ำจากน้ำฝนเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มหน่อยก็จะเป็นการทำนาปีนะคะถ้าที่ดอนหน่อยก็จะเป็นการปลูกพืชไร่ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้จะปลูกมันสำปะหลังกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะโดยโดยการขุดแหล่งน้ำนี้นะคะเราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านทางหมอดินอาสาแล้วก็ส่วนราชการต่างๆส่วนท้องถิ่นนะคะว่าพัฒนาที่ดินมีโครงการที่จะสนับสนุนแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานโดยให้เกษตรกรสมทบรายละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะซึ่งพื้นที่โดยอำเภอสนามชัยเขตและส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สปก.นะคะ
ที่หมู่ สิบหก ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา นายชันศักดิ์บุตรโทหรือเกษตรกรรายหนึ่งที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำที่จะใช้ในแปลงเกษตร เนื่องจากพื้นที่แปลงอยู่นอกเขตชลประทาน น้ำที่ใช้ในแปลงเกษตร จึงต้องอาศัยแต่น้ำฝนเพียงอย่างเดียว นายชันศักดิ์ได้ทำแปลงบวบเหลี่ยมข่า น้ำเต้า และพริก แต่ปัญหาภัยแล้งในรอบหลายปีที่ผ่านมา ทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล จึงทำให้ผลผลิตตกต่ำและไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควร นายชันศักดิ์บุตรโทจึงเข้าปรึกษาขอความรู้จากสถานีพัฒนาที่ดินฉะเชิงเทราเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน หรือแหล่งน้ำในแปลงเกษตร นอกจากจะส่งเสริมด้านการสร้างแหล่งน้ำในแปลงเกษตรแล้ว สถานีพัฒนาที่ดินฉะเชิงเทรายังแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และแนะนำส่งเสริมให้มีการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้ในแปลงเพื่อลดต้นทุนอีกด้วย
อ๋อการก่อนก่อนที่จะมีมีบ่อมัน <coughs> ก็ทำไร่เลื่อนลอยฮะทำไร่มันสำปะหลังบางบางปีก็ได้ราคาบางปีก็ไม่มีราคา นะครับก็ มันก็เลย ไม่มีหนทางที่จะจะจะคิดไปอย่างอื่นเลยหาแหล่งน้ำทีนี้แหล่งน้ำก็ดีที่กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดำเนินการให้ก็เลยได้ใช้น้ำประโยชน์สูงสุดเต็มที่ครับครับขอขอบคุณนะครับในทุกๆท่านที่ท่านได้เอาใจใส่ที่มาปรึกษาให้แล้วก็มาดำเนินการมาติดตามสิ่งสิ่งที่ดีมากคือได้ปลูกปลูกหญ้าแฝกรอบคันสระกันดินพังทลาย นะครับแล้วก็เก็บกักน้ำได้ดี นะครับต้องขอขอบคุณ ทางสถานี พัฒนาที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างมากครับ
เช่นเดียวกับนายมานพนกอิ่ม เกษตรกรหมู่สิบ ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ต้องพบกับปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในแปลงปลูกบวบงู โดยหลังจากได้ทราบว่ากรมพัฒนาที่ดิน มีโครงการสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน หรือแหล่งน้ำในแปลงเกษตร จึงขอเข้าร่วมโครงการเพื่อให้มีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในแปลงเกษตรในช่วงฤดูแล้ง
ปลูกมันสำปะหลังครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็หกสิบสี่ไร่ แต่ก็ไม่ ได้ผลเท่าที่ควรเสมอตัวกับขาดทุนบ้าง อาจจะมีกำไรบ้างนิดหน่อยเป็นบางปี ผมก็ทำมาระยะ มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรหลายปี ก็พอดีทางกรมพัฒนาที่ดิน สถานีกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาส่งเสริมในด้านแหล่งน้ำนอกเขตพื้นที่ชลประทาน ก็รู้สึกดีใจครับที่จะมีโอกาสได้มีแหล่งน้ำอยู่ในไร่ในนาของเกษตรกรที่ว่าเคยหวังอยากจะได้อยากจะมีแหล่งน้ำก็สมหวังครับครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่ว่าให้โอกาสกับประชาชนทั่วๆไปสำหรับผู้ที่มีความเข้าใจในด้านแหล่งน้ำในความจำเป็นของแหล่งน้ำขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ณจุดนี้ในวันนี้ขอบคุณครับ